ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทผู้ที่สนใจในการศึกษา ใคร่ในการเรียนรู้ธรรมะนะผู้สนใจใคร่ในการฟังธรรมะ คลิปที่แล้วเป็นคลิปที่เจ็ดนะซึ่งบรรยายไปถึงเรื่อง มุ่งหน้าสู่แดนนิพพานนะ ซึ่งมีการกล่าวถึงโสดาบันโลกุตตรภูมิและวิปัสสนาญาณสิบหกนะ วิปัสสนาญาณสิบหกนั้นก็มี ญาณที่หนึ่งก็ญาณกำหนดนามรูปเรียกว่า นามรูปปริเฉทญาณนะนามรูปปริเฉทปริเฉทญาณ ญาณที่สองญาณกำหนดเหตุปัจจัยของนามรูปเรียกว่า ปัจจยปริคหญาณญาณที่สาม ญาณพิจารณานามรูป ด้วยหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าสัมมสนญาณญาณที่สี่ ญาณหยั่งรู้ความเกิดดับแห่งนามรูปเรียกว่า อุทยัพพยญาณนะอุทยัพพยญาณ ญาณที่ห้าญาณหยั่งรู้เห็นชัด ความดับนะเรียกว่าภังคญาณ ญาณที่หกนะญาณมองเห็นสังขารเป็นของน่ากลัวเรียกว่าพยญาณ ญาณที่เจ็ดนะ ญาณเห็นโทษของสังขารเรียกว่า อาทีนวญาณ ญาณที่แปด ญาณเห็นความเบื่อหน่ายเรียกว่านิพพิทาญาณ ญาณที่เก้านะ ญาณที่เก้าญาณเห็นความปรารถนาความพ้นทุกข์เรียกว่า มุญจิตุกัมยตญาณ ญาณที่สิบนะ ญาณพิจารณาเห็น ทบทวนนะญาณพิจารณาทบทวนหาทางพ้นทุกข์เรียกว่า ปฏิสังขาญาณญาณที่สิบเอ็ด ญาณวางเฉยต่อสังขารทั้งปวงเรียกว่า สังขารุเปกขาญาณนะเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ญาณที่สิบสองญาณ ทำความเห็นให้สอดคล้องกับหลักอริยสัจเรียกว่า อนุโลมญาณ ญาณที่สิบสามนะ ญาณทำให้พ้นจากภาวะปุถุชนเรียกว่า โคตรภูญาณนะเรียกว่าโคตรภูญาณ ญาณที่สิบสี่นะญาณรู้แจ้งในอริยมรรคเรียกว่า มรรคญาณ ญาณที่สิบห้านะ เป็นญาณรู้แจ้งในอริยผลเรียกว่า ผลญาณหรือผลญาณนะญาณที่สิบหก ญาณใคร่ครวญทบทวนรู้ชัดตามขั้นตอนเรียกว่า ปัจเจกขณญาณนะปัจเจกขณญาณ อาเป็นโลกิยฌานนะที่พิจารณามรรคผลนิพพาน ที่ตนเองได้ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาและจะรู้ว่ากิเลสใด ละไปได้แล้วและกิเลสใดที่ยังเหลืออยู่ กรรมฐานนั้นนี้ต้องอาศัยทวนญาณบ่อยๆจะทำให้เกิดความชำนาญในการปรับแต่งอินทรีย์ด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดความสมดุลแล้วจะพัฒนาการปฏิบัติต่อไปได้ เมื่อพอเข้าใจหลักแล้วอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้ เพราะสามารถปรับแต่งอินทรีย์ตัวเองได้แล้วนะซึ่งไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ส่วนคุณวิเศษนะส่วนเรื่องคุณวิเศษของการเป็นพระโสดาบันนั้นก็คือการละสังโยชน์เบื้องต่ำได้สองข้อนะคือทิฏฐานุสัย และวิจิกิจฉาที่ว่ามีสองข้อก็คงเป็นสำหรับญาติโยมหรือ ผู้ที่เป็นฆราวาสส่วนสำหรับ พระภิกษุนั้นต้องมีสามข้อคือเพิ่มข้อศีลปตปามาสไปนะเป็นการปิดประตูสู่อบายคือภพเปรตอสุรกายนรกภูมิเดรัจฉาน ไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วนะเรียกว่าวิชาปิดประตูสู่อบายภูมินะและจะไปสู่นะและจะไปสู่เทวพิภพนะหรือสวรรค์ คือเทวดาบนสวรรค์นั้นเนี่ยเป็นทั้งเทวดาธรรมดานะที่มาด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลแห่งทานนะแห่งศีล ไม่มีกรรมทำสมาธินะทำกรรมฐานใดๆและเทวดาที่บรรลุโสดาบันคือท่านมีทั้งทานและศีล มีการฟังเทศน์จากพระอริยบุคคลเป็นต้น ปฏิบัติสมาธิก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองดังเช่นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะท่านได้ฟังธรรมจากพระสารีบุตรก่อนที่ท่านจะตายนะเป็นต้น และก็จะไปสู่มนุษยภูมิเพื่อ ก้าวมาเหลือผู้ที่เหลืออีกชาติเดียวหรือสองชาติเนี่ยจะก้าวก้าวเข้ามาสู่มนุษยภูมิ และต่อไปจะบรรยายคลิปที่แปดนะซึ่งเป็นการกล่าวถึง การตัดวัฏสงสารซึ่งเป็นคุณวิเศษที่ผู้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลต้องได้รับเป็นผลตอบแทนโอกาสที่จะบรรลุโสดาบัน โดยการฟังเทศน์ฟังธรรมก็พอมีอยู่นะในยุคนี้แต่ก็น้อยนะเพราะพระพุทธเจ้านะท่านถึงพระนิพพานไปแล้วนะโอกาสที่จะได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์นะ ที่บรรยายธรรมเก่งๆก็ยังมีอยู่นะอย่างเช่นพระอาจารย์ปราโมทย์ปราโมทโทอะไรอย่างนี้ ก็ต้องสอบแสวงหากันเอาเองโชคดีก็อาจได้ฟังข้อความที่ว่า สะกิดใจนะโชคดีก็อาจได้บรรลุธรรมโดยไม่ต้องเมื่อยมากนักนะ หรือไม่ต้องพยายามมากนัก หรือท่านเมื่อชาติก่อนเนี่ยจะได้บรรลุแล้วแต่ไม่บรรลุ มาชาตินี้มีโอกาสได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ มาเคาะๆนิดๆหน่อยๆก็มีสิทธิ์บรรลุได้นะต่อไปจะกล่าวถึงเรื่องการตัดวัฏวัฏสงสารนะเรื่องการตัดวัฏสงสาร ก็ขอเชิญพุทธบริษัทตั้งใจรับฟังด้วยความเคารพในพระธรรมด้วยดี เรื่องการตัดวัฏสงสารนะท่านที่อุตสาหะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนได้บรรลุโสดาปัตติมรรคญาณนะสำเร็จเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลนี้ นอกจากทรงคุณพิเศษโดยสามารถประหารงูร้ายคืออนุสัยให้ตายไปจากขันธสันดานได้เป็นบางตัว และเป็นผู้ได้ความเบาใจโดยปิดประตู สู่อบายภูมิได้อย่างเด็ดขาดแล้ว และมีความคาดหวังอย่างแน่นอนว่า เมื่อถึงกา เมื่อถึงแก่กาลกิริยาตายไปแล้วนะย่อมจักไปสวยทิพยสมบัติณเทวพิภพต่างๆดังได้กล่าวมาแล้ว ท่านผู้มีสมบัติแก้วประจำจิตนี้ ยังมีคุณวิเศษอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งนับว่าเป็นคุณวิเศษอย่างสูงสุดนั่นก็คือ ท่านสามารถตัดการเวียนว่ายตายเกิดนะอยู่ในห้วงทะเลใหญ่กล่าวคือวัฏสงสารได้ อันมีภัยน่าสะพรึงกลัวได้เป็นอันมากที่สุดทีเดียว ทั้งนี้ ก็มีกฎธรรมดาอยู่ว่าพระโสดาบันอริยบุคคลนี้ ท่านจะมีการเวียนว่ายตายเกิดอีกอย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติเท่านั้น ตามประเภทแห่งพระโสดาบันสามจำพวกดังนี้คือหนึ่งนะเอกพีซีโสดาบันนะหนึ่งเอกพีซีโสดาบัน ท่านเป็น พระอริยบุคคลนั้นท่านเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลจำพวกนี้ นับว่านะมีคุณวิเศษนักนะเพราะว่าท่านจะเกิดเพียงหนึ่งชาติเท่านั้นนะแล้วก็ ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะท่านเป็นอรหัตผล และเป็นพระอรหันต์อริยบุคคลชั้นสูงสุด ในพระบวรพระพุทธศาสนา แล้วก็จะได้ดับขันธ์สู่เข้าสู่พระปรินิพพานอันเป็นแดนอมตะสุขนะอันเป็นแดนอมตะสุข สอง โกรังโกระสาดาบันนะพระโสดาบันประเภทที่สองก็คือโกรังโกระโสดาบัน ท่านพระโสดาบันอริยบุคคลจำพวกนี้ มีความพิเศษลงมาคือ อ่าคือจะมาเกิดอีกสองสามชาติเป็นต้นนะคือจะมาเกิดอีกสองสามชาติเป็นต้น แล้วก็จะมีโอกาสได้บรรลุอรหัตผล สำเร็จเป็นพระอรหันต์อริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระบวรพระพุทธศาสนา และแล้วก็จักดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานอันเป็นแดนอมตะสุข ประเภทที่สามพระโสดาบันประเภทที่สามก็คือ สัตตคตุปรมะนะโสดาบันนะสัตตคตุปรมะโสดาบัน ท่านพระโสดาบันอริยบุคคลจำพวกนี้ มีความพิเศษน้อยกว่าเพื่อนเพราะ มีวาสนาบารมีหย่อนกว่าพระโสดาบันอริยบุคคลทั้งสองจำพวก ที่กล่าวมาแล้ว แม้ว่าจะเป็นผู้มีบุญวาสนา ด้อยกว่าพระโสดาบันจำพวกอื่นก็จริง ถึงอย่างนั้นท่านพระตตุกตะปรมะโสดาบันนี้นะท่านก็จะเกิดอีกอย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติ แล้วก็จะมีโอกาสได้บรรลุพระเป็นพระอรหันต์นะบรรลุอรหัตผล สำเร็จเป็นพระอรหันต์อริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระบวรพระพุทธศาสนา และแล้วก็จักดับขันธ์เข้าสู่นิพพานนะอันเป็นแดนอมตะสุข การที่ท่านนะพระโสดาบันอริยบุคคล มีประเภทแตกต่างกันออกไปเป็นสามจำพวกดังกล่าวมานี้ ก็เพราะเหตุที่บารมีอินทรีย์นะที่ท่านอบรมสั่งสมมานั้น มีสภาวะแตกต่างกันคือ ท่านที่สร้างบารมีมาอย่างแก่กล้าเป็นบุคคลประเภทโทสะจริตนะท่านที่สร้างบารมีมาอย่างแก่กล้า เป็นบุคคลประเภทโทสะจริต จิตสันดานมากไปด้วยปัญญานะเคยเจริญสมถกรรมฐานมาน้อยนะเคยเจริญสมถกรรมฐานมาน้อย แต่เคยเจริญวิปัสสนากรรมฐานมามาก ตกมาในชาตินี้เมื่ออินทรีย์ทั้งห้าแก่กล้าสม่ำเสมอกันเป็นอันดี ก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้อย่างรวดเร็วพระโสดาบันประเภทนี้เป็นพระเอกพีซีโสดาบันนะเป็นพระเอกพีซีโสดาบันก็คือเป็นผู้มีโทสะจริตนะ นะแต่จิตสันดานนี้มากไปด้วยปัญญานะคือเป็นคนขี้โกรธง่ายนะแต่มีปัญญามากนะ ส่วนพระโสดาบันประเภทที่สองก็คือ ท่านที่สร้างบารมีมาอย่างปานกลางนะเป็นบุคคลประเภทราคะจริตนะเป็นบุคคลประเภทราคะจริต จิตสันดานมีปัญญาและสมาธิเท่ากัน เคยเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานมาเท่ากัน ตกมาในชาติปัจจุบันนี้เมื่ออินทรีย์ทั้งห้าถึงความแก่กล้าสม่ำเสมอกันเป็นอันดี ก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้อย่างปานกลางคือไม่เร็วไม่ช้า พระโสดาบันประเภทนี้เรียกว่าพระโกลังโกละโสดาบันก็มาเกิดอีกสองสามชาตินะ พระเอกพีสีโสดาบันก็มาเกิดอีกชาติเดียว ส่วนท่านที่สร้างบารมีมาอย่างอ่อนนะท่านที่สร้างบารมีมาอย่างอ่อน เป็นบุคคลประเภทโมหะจริตนะจิต สันดานมีสมาธิมากแต่มีปัญญาน้อย เคยเจริญสมถกรรมฐานมามาก แต่เคยเจริญวิปัสสนากรรมฐานมาน้อย ตกมาในชาติปัจจุบันนี้เมื่ออินทรีย์ทั้งห้าถึงความแก่กล้า สม่ำเสมอกันเป็นอันดีก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้เหมือนกันแต่กว่าจะบรรลุได้ก็ต้องใช้เวลานาน บรรลุได้อย่างเชื่องช้ากว่าพระโสดาบันประเภทอื่น พระโสดาบันประเภทนี้เป็นพระ สัตตคตุปรมะโสดาบันนะ เห็นกันแล้วหรือยังนะท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายญาติโยมพุทธบริษัท เห็นแล้วหรือยังว่าท่าน พระโสดาบันอริยบุคคลนี้ ท่านตัดการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในห้องทรมาน กล่าวคือวัฏสงสารได้มากมายเพียงไรถูกแล้ว ตัดได้มากมายหาประมาณมิได้ทีเดียวละ เพียงขนาดพระโสดาบันประเภทที่มีวาสนา บารมีอ่อนที่สุดนะอย่างเช่นพระ สัตตคตุปรมะโสดาบัน ท่านก็จักมาเกิดอยู่ในวัฏสงสารอีกอย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติเท่านั้น ไม่จำเป็นนะจะต้องกล่าวถึงพระโสดาบันประเภทอื่น เพราะฉะนั้นจึงได้กล่าวไว้แต่ต้นว่า พระโสดาบันอริยบุคคล ท่านทรงคุณวิเศษสุดนะโดยสามารถตัดการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารได้มากมาย หายทุกข์หายโศกไปไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไรในกรณีพระโสดาบันอริยบุคคล ท่านตัดความทุกข์ในวัฏสงสารได้มากมายสุดที่จะประมาณนี้ พึงทราบตามพระพุทธฎีกา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงพระกรุณาตรัสไว้เอาไว้ในพระสูตรต่างๆดังต่อไปนี้ ในนะ นขสิกขสูตรนะนขสิกขสูตร ข้อความมีอยู่ว่าการเมื่อ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโคดมนะผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาแห่งเราทั้งหลาย ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ใกล้พระนครสาวัตถีมหานคร คราวหนึ่งพระองค์ทรงเอาปลายพระนขานะช้อนฝุ่นนะช้อนฝุ่นขึ้นเล็กน้อย แล้วตรัสถามพระภิกษุทั้งหลายซึ่งกำลังเฝ้าแวดล้อมอยู่ในที่นั้นว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ฝุ่นประมาณน้อยนี้นะที่เราเอาเอาปลายเล็บเนี่ยช้อนขึ้นมานะกับฝุ่นในแผ่นปฐพีนะใหญ่นี้เนี่ยอย่างไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึงพากันกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแผ่นปฐพีใหญ่นี้แหละมากกว่า ฝุ่นประมาณเล็กน้อยที่พระพุทธองค์เจ้าเนี่ย ทรงเอาไปณพระนขาช้อนขึ้นนี้ มีประมาณน้อยนะเมื่อเทียบกับแผ่นปฐพีใหญ่นี้ ก็ย่อม ไม่ถึงเสี้ยวที่หนึ่งร้อย ไม่ถึงเสี้ยวที่หนึ่งพัน ไม่ถึงเสี้ยวที่หนึ่งแสนนะไม่ถึงเสี้ยวที่หนึ่งล้านเป็นต้น พระเจ้าค่ะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เหมือนอย่างอุปมาที่เธอทั้งหลายได้เห็นนี่แหละ คือความทุกข์ที่หมดสิ้นไป ของพระ ผู้เป็นพระอริยสาวก ซึ่งสมบูรณ์ได้สัมมาทิฏฐินะซึ่งสมบูรณ์ด้วยสัมมาทิฏฐิ บรรลุอริยธรรมแล้วมีมากกว่า ส่วนความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อยกว่า ความทุกข์ซึ่งจะมีมาอีกเจ็ดอัตภาพนั้นเป็นอย่างยิ่งนั้น ความทุกข์ที่จะต้องเกิดแก่พระสัตตคตุปรมโสดาบัน เมื่อเทียบกันเข้ากับกองทุกข์ที่หมดสิ้นไป อันมีในครั้งก่อนแล้วย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่หนึ่งร้อย ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่หนึ่งพันไม่ตก ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่หนึ่งแสน นั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การได้บรรลุอริยธรรม ให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แลการได้ ธรรมจักษุ บรรลุพระโสดาปัตติมรรค ให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แลดังนี้ ต่อไปก็ ต่อไปก็จะกล่าวถึงกล่าวถึงโปกขรณีสูตรนะโปกขรโปกขรณีสูตรนะอีกคราวหนึ่งนะสมเด็จพระพุทธ องค์เจ้าของเราเนี่ย ได้ทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสอุปมาในเรื่องพระโสดาบันอริยบุคคล ตัดความทุกข์ออกจากขันธสันดานของตนได้มากมายนี้ แก่พระภิกษุทั้งหลายซึ่งกำลังเฝ้าแวดล้อมสดับพุทธวาทว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย สระโปกขรณียาวห้าสิบโยชน์ กว้างห้าสิบโยชน์ลึกห้าสิบโยชน์ มีน้ำเต็มเปี่ยมเสมอด้วยขอบสระซึ่งนกกาสามารถที่จะดื่มกินได้ ชายคนหนึ่งพึงวิทน้ำขึ้นจากสระโปกขรณีนั้นด้วยปายาคาครั้งหนึ่ง ดูกรภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน น้ำที่ชายคนนั้นวิทขึ้นเนี่ยโดยปายาคา เมื่อเทียบกับน้ำที่ยังมีอยู่ในสระโบกขรณีนั้น อย่างไหนจะมากกว่ากันเล่า ภิกษุเหล่านั้นจึงพากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในสระโบกขรณีนั้นแหละมากกว่า น้ำที่ชายคนนั้นวิทขึ้นมาด้วยปายาคามีประมาณน้อยกว่าน้ำที่ชายคนนั้นวิทขึ้นมาด้วยปายาคา เมื่อเทียบ กันเข้ากับน้ำในสระโบกขรณีนี้ ย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่หนึ่งร้อย ไม่ก็ถึงเสี้ยวที่หนึ่งพัน ไม่ก็ถึงเสี้ยวที่หนึ่งแสนพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงอธิบายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลายเหมือนอุปมาที่เธอได้ฟังแล้วนั่นแหละ คือความทุกข์ที่หมดสิ้นไป ของบุคคลผู้เป็นพระอริยสาวก ซึ่งสมบูรณ์ด้วยสัมมาทิฏฐิ บรรลุอริยธรรมแล้ว เป็นความทุกข์ที่มากกว่า ส่วนความทุกข์ที่เหลือนะยังอยู่นะมีประมาณน้อยกว่าความทุกข์ที่จะมีมาอีกเจ็ดอัตภาพ เป็นอย่างยิ่งนั้น เมื่อเทียบกับเข้าของกองทุกข์ที่หมดสิ้นไป อันมีอยู่ในครั้งก่อนแล้ว ย่อมไม่ก็ถึงเสี้ยวที่หนึ่งร้อย ไม่ก็ถึงเสี้ยวที่หนึ่งพัน ไม่ก็ถึงเสี้ยวที่หนึ่งแสนเลยภิกษุทั้งหลาย การได้บรรลุอริยธรรม ย่อมให้เสด็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล การได้ธรรมจักษุ ย่อมให้เสด็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แลดังนี้ จึงเป็นอันได้ใจความในตอนนี้ว่า พระโสดาบันอริยบุคคลนี้ ท่านมีคุณวิเศษสามารถตัดความทุกข์อย่างใหญ่อันเกิดจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารได้อย่างมากมายจริงๆโดยที่ท่านจะมาอุบัติเกิดอีกเพียงไม่กี่ชาติเท่านั้น และการที่จะเกิด ทุกๆชาติอีกต่อไปนั้น ต้องเข้าใจซ้ำอีกทีว่า ท่านจะไม่ไปบังเกิดในอบายภูมิ คือภูมินรกนะภูมิของเปรตภูมิอสุรกายภูมิของสัตว์เดรัจฉานเลยเป็นอันขาด เพราะอริยมรรคอันเป็นโลกุตตรธรรมที่ท่านได้บรรลุนี้ เป็นธรรมวิเศษสูงยิ่งนักนะสามารถที่จะปิดประตูแห่งอบายได้ตลอดไป และทุกๆชาติที่ท่านจะต้องเกิดต่อไปข้างหน้านี้ ท่านจะต้องไปเกิดในภูมิที่ดีมีความสุขเป็นพิเศษ กล่าวคือ เมื่อไปบัติเกิดณเทวโลก ก็เป็นเทพเจ้าผู้พร้อมนะผู้พร้อมอุดมสมบูรณ์ด้วยเทวสมบัติ หรือเมื่อมาเกิดอุบัติเป็นคนณมนุษย์โลกเหล่านี้ ก็เกิดในตระกูลสูงนะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยมนุษย์สมบัติ นอกจากนี้ ท่านยังมีคุณวิเศษ สามารถที่จะเข้า โสตาปันนะผลสมาบัตินะ เสวยอารมณ์พระนิพพานได้ตามจิตปรารถนาอีกด้วยนะ แต่ข้อสำคัญนะที่นับว่าวิเศษสุดยอดเลยก็คือว่า พระโสดาบันอริยบุคคลนี้ ท่านจะได้สมบัติแก้วอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าสมบัติแห่งพญาจักรพรรดิราชเจ้าหรือสมบัติวิเศษอื่นใดในโลกนี้ทั้งปวง ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านเป็นผู้เที่ยงแท้ที่จักได้บรรลุอรหัตผล เพศองค์เป็นองค์พระอรหันต์ ซึ่งเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระบวรพระพุทธศาสนา และจักได้มีโอกาสดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานแดนอมตะสุขในอนาคตกาลอย่างแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนี้จึงนับได้ว่าท่านเป็นผู้มีโชคดีเกินคน กล่าวคือ นอกจากจะโชคดี ได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์พบบวรพระพุทธศาสนาแล้ว ยังสามารถยึดเอาองค์พระประทีปแก้วอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นนาถะที่พึ่งอย่างแท้จริงแห่งตนได้อีกส่วนหนึ่งด้วย ก็ขอจบการบรรยายเรื่องพระโสดาบันโลกุตตรภูมิไว้แต่เพียงเท่านี้ คลิปต่อไปก็ จะเป็นคลิปที่เก้านะ ขอเชิญท่านฟังเรื่อง สกทาคามีโลกุตตรภูมินะซึ่งจะเป็นยังไงก็ขอเชิญท่าน อดใจรอว่าฟังคลิปหน้าต่อไป คลิปนี้ก็ขอ ยุติการแสดงธรรมะไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร